ป้าเอาผ้าหน่อยเอาผ้าด้วย
ครับอ่ะ โอ้ โอเคครับมา ปินคุกต่อครับ ไหนปินอธิบายซิวันนี้ปินทำอะไรครับ
ป้า อันนี้ทำอยู่
เดี๋ยวมามาขอของหน่อยนะ
เอา ไปอันขวาหน่อย
อ่ะปินดูกับป๊าป๊าปินคุยกับป๊าป๊าก่อน
เอามา เอาไปทำ เอาไป ทำก่อนคลอดนะ
ครับ
มาใส่แป้งด้วย
ครับ
ใส่แป้งทำนี้
ครับ ครับอุ้ยฮ่าฮ่า
อ่ะเสร็จยัง
เว้ย
เสร็จแล้วเหรอ
จะได้นะ
โอเคแล้วเดี๋ยวต้องทำอะไรต่อครับ
บ้าทำเสียหน่อย
โอเค
โอเค